สวัสดีครับ อยู่กู Awesome ที วี วันนี้จะมาสรุปเนื้อเรื่องของเกม Night Delivery หรือว่าพนักงานส่งของกะสุดท้ายกับอพาร์ตเมนต์สุดสยอง จะเป็นเหตุการณ์ที่เล่าถึงพนักงานส่งพัสดุกะสุดท้ายในช่วงเวลากลางคืนนะครับ โดยเขาจะมาส่งที่หอพักที่มีชื่อว่านากาโยชิ ที่จะเป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ที่จะมีกล่องพัสดุอยู่ ห้า ชิ้น ที่เราต้องไปตามส่งตามหมายเลขห้องนั่นเอง โดยเป้าหมายของเกมนี้ก็คือเราจะต้องรับบทเป็นนักส่งพัสดุ แล้วก็นำของไปส่งตามห้องต่างๆ แล้วทำตามสิ่งที่คนรับนั้นขอด้วยโดยเราจะเลือกไปส่งพัสดุที่ห้อง สองศูนย์หก เป็นห้องของชายที่เป็นพนักงานออฟฟิศที่มีชื่อว่าทาเคโอะนะครับ ดูเหมือนว่าพอเรากดกริ่งไปที่หน้าห้องของเขาเนี่ย เขาจะเริ่มโมโหแล้วก็ปาขวดน้ำใส่ น้ำจะตกลงมาใต้อพาร์ตเมนต์นะครับ เราจึงไปหยิบขวดน้ำแล้วก็ได้พบว่ามีหมาชิบะที่คาบจดหมายเอาไว้อยู่เราจึงนำน้ำไปให้กับหมาชิบะเสร็จแล้วเราก็เริ่มอ่านจดหมายที่แม่ของโคเฮได้เขียนถึงตัวโคเฮที่มาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้นะครับ ได้ถามไถ่ชีวิตของโคเฮว่ามาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์อันนี้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วมีความสุขดีหรือเปล่า แล้วเข้ากับคนในอพาร์ตเมนต์ได้หรือเปล่า และเจ้าหมาชิบะยังสบายดีอยู่ไหมนะครับ นี่ก็จะเป็นจดหมายของเจ้าของของเจ้าหมาชิบะตัวนี้ชื่อว่าโคเฮที่ได้ปล่อยเจ้าหมาชิบะเอาไว้อยู่นอกอพาร์ตเมนต์นะครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าโคเฮนั้นอยู่ห้องไหนนั่นเอง คนส่งพัสดุก็นึกว่าจริงๆแล้วอพาร์ตเมนต์แห่งนี้อาจจะไม่ให้เลี้ยงสัตว์ก็ได้ แต่พอเราเข้าไปส่งของที่ห้อง ห้าศูนย์สอง ก็ได้พบกับสาวที่เลี้ยงแมวอยู่ในห้องนะครับ เธอชื่อว่าอิริก้า ซึ่งก็ได้มีการมอบกระป๋องอาหารแมวให้กับคนส่งของหลังจากที่เราได้ส่งของให้กับเธอนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอากระป๋องอาหารแมวไปให้กับเจ้าแมวจรจัดที่อยู่ตรงบริเวณที่ทิ้งขยะใต้อพาร์ตเมนต์นั่นเอง ซึ่งพอเราให้อาหารแมวเสร็จปุ๊บ ฝาถังขยะจะเปิดออกแล้วก็จะได้พบกับจดหมายของแม่ที่ส่งให้กับโคเฮอีกครั้งหนึ่ง จดหมายฉบับที่สองก็จะเขียนถึงโคเฮอีกครั้งหนึ่ง โดยที่แม่เขาได้เขียนว่าโคเฮมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ใหม่เป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าในตอนที่อยู่อพาร์ตเมนต์เก่าดูเหมือนว่าจะมีปัญหากับคนที่เป็นเพื่อนบ้านแถวนั้นนะครับ ที่ไม่ได้เคารพลูกแล้วก็ไม่ได้เป็นมิตรกับลูกครับ แม่บอกว่าอย่าโทษตัวเองไปเลย ไม่จำเป็นต้องไปหางานทำแล้วก็เครียดกับงาน แล้วก็เรื่องต่างๆมากมายนะครับ ลูกเป็นลูกของแม่เสมอ แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วง ทุกอย่างจะดีขึ้นเองนะครับ ซึ่งในเนื้อหานี้ก็จะได้รู้ว่าโคเฮเคยอยู่อพาร์ตเมนต์ก่อนหน้านี้ แล้วก็ถูกย้ายออกมาอยู่อพาร์ตเมนต์ใหม่แห่งนี้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้มาส่งพัสดุที่ห้อง สี่ศูนย์หนึ่ง นะครับ จะมีชายที่ไม่ยอมออกจากห้องนะครับ เขาชื่อว่ามิชิรุนะครับ ชายคนนี้เมื่อเรากดกิ่งไปที่ห้องเขานะครับ เราจะได้พบว่าเขาเนี่ยจะเปิดประตูแง้มๆมา แล้วก็บอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าสังคมกับในอพาร์ตเมนต์นี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็คนในอพาร์ตเมนต์ก็ไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คือพฤติกรรมของมิชิรุเนี่ยดูแปลกๆมากๆเลย เพราะว่าเขาบอกว่ากล่องที่นักพัสดุมาส่งเนี่ยเป็นกล่องต้องสาปนะครับ จำเป็นต้องให้หลวงพ่อห้อง หนึ่งศูนย์ห้า ปัดเป่าเสียก่อนที่จะมาส่งให้กับเรานะครับ เราจึงจำเป็นต้องเดินทางไปที่ห้อง หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็ได้พบกับหลวงพ่อที่เป็นตาลุงหน้าตาแปลกๆนะครับ เขาชื่อว่ายูคิชิ เราจะมอบกล่องให้กับลุงเขานะครับ และลุงเขาก็อธิบายว่าดูเหมือนว่ามิชิรุเนี่ยต้องการให้มาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายตามคำขอ ซึ่งคุณลุงก็ได้บอกว่าค่าทำพิธีก็มีอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าต้องทำพิธีหลายอย่างเลยทีเดียว เราจำเป็นต้องไปเอาเงินมาจากมิชิรุนะครับหลังจากนั้นมิชิรุก็ให้เงินเรามานะครับ โดยที่นักพัสดุก็เอะใจว่าแสดงว่ามิชิรุเคยรู้อยู่แล้วว่าจะต้องให้เงินเขานะครับ เราจึงนำเงินไปให้กับมิชิรุในราคา สามพัน เยนก่อนนะครับ หลังจากนั้นคุณลุงก็บอกว่าทำไมเอาเงินมาแค่นี้ล่ะ ไปขอเงินมาเพิ่มสิ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นไปเอาเงินอีกครั้งหนึ่งก็ได้เงินมาอีก หมื่น เยนนะครับ หรือว่าประมาณ สามพัน บาท พอได้เงินปุ๊บคุณลุงก็เริ่มทำพิธีโดยการมองไปที่กล่องแล้วก็เป่าลมหนึ่งที เสร็จแล้วก็ไล่เราไปนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่ามิชิรุจะงมงายกับลุงคนนี้มากๆเลยนะครับ หมายความว่าคุณลุงคนนี้ก็หลอกเงินกับมิชิรุมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าการให้เงินกับคุณลุงคนนี้ก็เป็นเรื่องปกติของมิชิรุนั่นเองนะครับ เราจะมาส่งของที่ห้อง สามศูนย์ห้า ซึ่งจะได้พบกับเด็กสาวใส่แว่น ที่มีชื่อว่าอาริสา จะขอให้เราเนี่ยมาต่อเตียงให้ก่อนที่จะเซ็นรับของไปนะครับเราจึงเข้าไปในห้องของเธอแล้วก็ต่อเตียงให้เธอเสร็จนะครับ แล้วก็จะได้พบว่าด้านหลังของห้องเธอนั้นเนี่ยมีรอยเลือดที่ไหลลงมาจากบนเพดานนะครับ แล้วก็ตกลงมาอยู่ที่ใต้ห้องของเธอนั่นเอง ซึ่งห้องด้านบนของเธอเป็นห้องหมายเลข สี่ศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องน่ากลัวที่จะเกิดขึ้นในลำดับถัดไปด้วยนะครับ ในห้องต่อมาคือห้อง สองศูนย์สอง ครับ เมื่อเราเปิดประตูเข้าไปเนี่ยก็จะพบว่าเด็กทารกนั้นวิ่งออกจากห้องแล้วนะครับ คุณแม่ของเด็กทารกก็ได้ขอให้เราไปตามหาเด็กทารกที่ห้อง สี่ศูนย์สาม นะครับ พอเราเข้าไปในห้องนั้นเนี่ยก็ได้พบว่ามีรูปภาพที่เป็นตู้เย็นนะครับ อยู่ตามห้องเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ได้พบว่าเด็กคนนี้ได้ไปหลบอยู่ที่ห้องเก็บของของห้อง สี่ศูนย์สาม นั่นเอง ซึ่งหลังจากนั้นเราจะได้พบกับจดหมายที่แม่ได้เขียนกับโคเฮนในฉบับที่สามอีกครั้งหนึ่งนะครับ พร้อมกับกุญแจห้องหมายเลข สี่ศูนย์สี่ ด้วยครับ ที่ถามถึงโคเฮว่าปลอดภัยดีหรือเปล่า แล้วก็ตั้งแต่ที่มาอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เนี่ย โคเฮไม่เคยเขียนจดหมายหาแม่เลยสักครั้งเดียวนะครับ และลูกมักจะเป็นแบบนี้บ่อยๆ เมื่อเวลาเครียดนะครับ เพราะว่าแม่อาจจะเคยสังเกตโคเฮสมัยเด็กๆนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าโคเฮเนี่ยจะมีร่างกายที่ผิดปกตินะครับ เหมือนกับร่างกายไม่สมประกอบ แต่ว่าคุณแม่เนี่ยก็พยายามที่จะให้กำลังใจโคเฮนะครับ แล้วก็แม่ภูมิใจในตัวโคเฮมากๆ ถ้ามีโอกาสก็โทรหาแม่บ้างนะแล้วต่อมาพ่อแม่ก็บอกว่าอยู่เคียงข้างลูกเสมอนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องงานเนี่ยลูกก็ไม่จำเป็นต้องไปทำหรอกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่จะเป็นคนช่วยดูแลเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคุณยายอยากจะพบหน้าโคเฮนะครับ ถ้าว่างก็กลับมาบ้านสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่อาจจะเป็นการเปรียบเปรยว่าโคเฮไม่ได้ส่งจดหมายหาคุณแม่ตั้งแต่ตอนที่ย้ายไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้แล้วนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะอุ้มเด็กทารกไปส่งที่ห้องของคุณแม่นะครับแต่พอลงลิฟต์มาปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าไฟดับนะครับแล้วก็เด็กทารกก็ได้หายตัวไปพอเปิดลิฟต์ออกมาอพาร์ตเมนต์แห่งนี้กลายเป็นอพาร์ตเมนต์สีแดงและมีบันไดวงกตให้เราเอาพัสดุไปส่งตามห้องที่เราเคยส่งไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราส่งของไปที่ห้องต่างๆเนี่ยก็จะมี จดหมายส่งมาให้กับเราคืนนะครับนั่นคือจดหมายที่โคเฮได้พบกับคนที่อยู่ในห้องนะครับหมายความว่าโคเฮได้พบกับเหตุการณ์ต่างๆที่คนในห้องแต่ละห้องนั้นมาทำร้ายเขาซึ่งโคเฮก็ได้พบกับพนักงานออฟฟิศที่ขี้เมานะครับในวันหนึ่งนะครับโคเฮได้พยายามจะช่วยยกลังเบียร์ให้กับคุณพนักงานคนนี้นะครับแต่กลับกลายเป็นว่าโคเฮโดนด่าเฉยเลยครับว่าไม่ต้องมาช่วยหรอกคนอย่างนายเนี่ยถ้าอยากจะช่วยจริงๆแล้วก็ช่วยเลิกเอาเงินจากสวัสดิการรัฐได้ไหมเหมือนกับว่าจะมีการเปรียบเปรยว่าโคเฮเนี่ยเป็นคนพิการนะครับแล้วก็ได้เงินจากสวัสดิการรัฐซึ่งเขาเนี่ยก็ดูเหมือนไม่ไม่พอใจกับสิ่งนี้นะครับ ต่อมานะครับจะมีการพูดถึงจดหมายของหญิงสาวที่อยู่กับแมวนะครับซึ่งโคเฮก็ได้เผยความรู้สึกว่าโคเฮได้มอบอาหารให้กับแมวของหญิงสาวที่เลี้ยงแมวแต่พอโคเฮให้ไปปุ๊บเนี่ยกลับถูกด่าว่าเป็นพวกน่ารังเกียจนะครับกลายเป็นว่าโคเฮก็เริ่มประหลาดใจว่าจริงๆแล้วคนที่รักสัตว์เนี่ยก็น่าจะเป็นมิตรกับคนด้วยกันไม่ใช่เหรอนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าอาริกะก็เลยไปด่าโคเฮเฉยเลยครับว่าเป็นพวกน่ารังเกียจนะต่อมาก็จะเป็นคุณมิชิรุนะครับที่เป็นคนเก็บตัวเหมือนกันนะครับซึ่งดูเหมือนว่าโคเฮกับมิชิรุอาจจะเหมือนกับเป็นเพื่อนกันที่ดีต่อกันแล้วก็เข้าใจความรู้สึกต่อกันนะครับเพราะว่าเป็นคนเก็บตัวเหมือนกันแต่กลายเป็นว่ามิชิรุกลับไปด่าโคเฮเหมือนกันว่าคนอย่างแกเนี่ยไม่มีทางที่จะตีสนิทกับใครได้หรอกนะครับแล้วก็ไปให้พ้นแล้วก็ปิดประตูใส่หน้าโคเฮทันทีครับต่อมาก็จะมีจดหมายจากสองแม่ลูกนะครับที่บอกว่าโคเฮเนี่ยอย่ามายุ่งกับลูกของเธอนะครับแล้วก็มองเธอด้วยสายตาน่ารังเกียจนะครับ ต่อมาเด็กสาวที่ใส่แว่นแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์นะครับพอโคเฮไปมองหน้าเธอแล้วก็อยากทำความรู้จักนะครับเด็กสาวที่ใส่แว่นพาร์ทไทม์เนี่ยก็มาด่าโคเฮเหมือนกันครับว่าเป็นโรคจิตแล้วก็เป็นพวกถ้ำมองนะครับ แล้วก็ได้ตะโกนว่าโคเฮว่าอย่ามาแอบมองฉันนะไอ้น่ารังเกียจนะครับต่อมาก็จะมาเป็นคุณหลวงพ่อที่หลอกเงินแล้วก็มาด่าโคเฮว่าเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าว่างงานแล้วก็ไม่มีเงินให้เขาก็ไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นะครับซึ่งดูเหมือนว่าทางอพาร์ตเมนต์นี้นะครับก็จะมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยชอบโคเฮ แต่อย่างไรก็ตามนั่นก็เป็นเรื่องของโคเฮนะครับแต่ว่าเราเป็นพนักงานส่งของ หลังจากที่ส่งของเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่ลิฟต์อีกครั้งหนึ่งนะครับลิฟต์ได้ค้างนะครับแล้วก็ได้พบว่ามีวิญญาณของชายหนุ่มก็คือโคเฮนี่แหละครับที่เดินอย่างแปลกประหลาดแล้วก็เข้ามาทำร้ายเรานั่นเองหลังจากนั้นไฟก็จะดับในลิฟต์นะครับและลิฟต์ก็จะเปิดอีกครั้งหนึ่งที่เด็กทารกก็ยังอยู่นะครับเราก็ได้นำเด็กทารกไปคืนให้กับคุณแม่เขานั่นเอง หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาที่รถนะครับเตรียมที่จะกลับบ้านแต่กลายเป็นว่ามีกล่องพัสดุอีกกล่องนึงที่เราเข้าไปส่งที่ห้อง สี่ศูนย์สี่ นะครับพัสดุปริศนานี้ปรากฏว่าจริงๆแล้วมันเป็นการเปิดเผยฉากจบของเกมแล้วนะครับ ซึ่งในห้องนั้นเนี่ยเราก็จะได้พบกับตู้เย็นที่ภายในนั้นเนี่ยจะมีศพที่ถูกยัดเอาไว้อยู่ในตู้เย็นนะครับ นั่นคือศพของโคเฮครับ พนักงานส่งของจะเข้าไปที่ห้อง สี่ศูนย์สี่ เสร็จแล้วพอเข้าไปปุ๊บ เขารีบเปิดตู้เย็นแล้วเราก็ออกมาอย่างรวดเร็วนะครับ แต่เขาจะได้รู้ว่ามีศพของโคเฮอยู่นะครับ และเขาก็รีบออกมาจากอพาร์ตเมนต์นั้น แล้วก็ไปแจ้งตำรวจทันที ตำรวจได้เดินทางมาที่อพาร์ตเมนต์ก็ได้พบศพกับโคเฮที่อยู่ในตู้เย็นนะฮะ เจ้าของอพาร์ตเมนต์ถูกสืบสวนนะครับ แล้วก็ได้รู้ความจริงว่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์เนี่ยได้เปลี่ยนชื่อหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับ ทำให้อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เนี่ยคนที่มาอาศัยอยู่นะครับ ก็ไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นมานี้ เจ้าของอพาร์ตเมนต์พยายามปกปิดอำพรางคดี แล้วก็พยายามเปลี่ยนชื่ออพาร์ตเมนต์ให้คนที่เข้ามาอาศัยใหม่ไม่รู้เรื่องราวนี้นั่นเองนะครับ ในฉากจบแบบที่สองนะครับ นั่นก็คือฉากจบที่เราจะเข้ามาในห้อง สี่ศูนย์สี่ ครั้งหนึ่ง แต่ว่าเราจะไม่ได้เปิดตู้เย็นและพบกับโคเฮนะครับ แต่ว่าเราจะได้พบว่าเพื่อนบ้านที่เราไปคุยแล้วก็ส่งของให้ทั้งหมดเนี่ยถูกฆ่าตายอยู่ในห้อง สี่ศูนย์สี่ ทั้งหมดเลยครับและภาพจะตัดกลับมาเหมือนกับว่าสิ่งที่เราดูทั้งหมดเนี่ยเป็นการดูผ่านภาพกล้องวงจรปิดนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้รับบทเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ที่จะเข้าไปในห้อง สี่ศูนย์สี่ เพื่อที่จะเข้ามาตรวจสอบอะไรบางอย่างนะครับ พอเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ได้พบกับอาการมึนหัวแล้วก็ล้มลงมา เสร็จแล้วเราก็จะได้พบว่าคนที่ส่งพัสดุเนี่ยได้สวมตู้เย็นนะครับ แล้วก็เข้ามาจัดการเจ้าของร้าน และนั่นก็เป็นฉากจบของเกมนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็จะมาสรุปแล้วก็มาวิเคราะห์กันว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ได้อย่างไรนะครับ ผมคิดว่าโคเฮจะเป็นชายวัยกลางคนนะครับ ที่มีอาการพิการต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนะครับ แล้วก็ต้องมาอยู่ในอพาร์ตเมนต์ คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นห่วงเขาตลอดนะครับ โดยจะมีการส่งจดหมายมาหาโคเฮตลอด ทำให้โคเฮเนี่ยก็ถูกรังเกียจจากคนที่เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ในห้องอพาร์ตเมนต์ข้างๆกันนะครับ แล้วก็เจ้าของห้องก็ไม่ค่อยชอบเขาด้วยนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่โคเฮจะได้รับเงินจากสวัสดิการของรัฐนะครับ ที่ให้กับคนพิการนั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นอาจจะเป็นอุบายที่เจ้าของต้องการที่จะนำเงินสวัสดิการของพิการของโคเฮมาใช้นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการวางแผนที่จะจัดการโคเฮนะครับ แล้วก็จัดยัดยัดโคเฮเข้าไปในตู้เย็นนะครับ เสร็จแล้วก็ ได้พยายามปิดบังความจริงนะครับว่าห้อง สี่ศูนย์สี่ เนี่ยโคเฮยังคงอาศัยอยู่ในนั้น และคุณเจ้าของหอพักก็ได้วางกองขยะเอาไว้อยู่ในห้องชั้นสี่นะครับ แล้วเป็นการบล็อกเส้นทางของชั้นสี่เอาไว้ ซึ่งมันจะเหมือนกับว่าเป็นการอำพรางกลิ่นเหม็นเน่าที่เกิดขึ้นมาอยู่ในห้อง สี่ศูนย์สี่ ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะมาพูดกันถึงว่าจริงๆแล้วไอ้ผีที่เราเจอเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ ผมคิดว่ามันเป็นการเปรียบเปยถึงตัวละครโคเฮที่ให้เราได้เห็นว่าลักษณะของโคเฮที่มีความผิดปกติเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็การที่เขาถือมีดเข้ามาเนี่ยมันก็มีการเปรียบเปยได้สองอย่างเหมือนกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วโคเฮเนี่ยอาจจะพยายามสื่อถึงคนส่งของว่าเขาเนี่ยถูกฆาตกรรม แล้วก็อยู่ในห้อง สี่ศูนย์สี่ นะครับ แล้วก็คนที่จัดการเขาก็คือเจ้าของเจ้าของหอพักนั่นเองนะครับโดยโคเฮพยายามที่จะให้พนักงานส่งของเข้าไปอยู่ในห้อง สี่ศูนย์สี่ ให้ได้นะครับ เพื่อรับรู้ความจริงว่าโคเฮอยู่ในตู้เย็นนั่นเองนะครับ แล้วก็พอเจ้าของอพาร์ตเมนต์ได้รู้ความจริงว่าพนักงานส่งของได้เข้าไปที่ห้อง สี่ศูนย์สี่ นะครับ ก็เตรียมที่จะจัดการ พนักงานส่งของคนนั้นนะครับ แต่กลายเป็นว่าพนักงานส่งของคนนั้นผีของโคเฮเข้าสิงนะครับ แล้วก็เข้ามาจัดการเจ้าเจ้าของอพาร์ตเมนต์นั้นแทนนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นฉากจบแบบที่สองครับ ส่วนฉากจบแบบที่หนึ่งคือ หลังจากที่ได้รู้ว่าศพของโคเฮอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ได้ไปแจ้งตำรวจนะครับ และสุดท้ายแล้วเจ้าของบ้าน ก็ได้ถูกจัดการจับตัวมานั่นเองนะครับผม และนี่ก็เป็นในส่วนของการสรุปเหตุการณ์ของเกม Night Delivery นะครับ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีเหตุการณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนกดไลค์ฝากกดติดตามไว้ด้วยกันนะครับ ยังไงผมจะมาสรุปในเรื่องของเกมในค่าย chilla art เพิ่มเติมนะครับ ก็มีอีกหลายเกมด้วยกัน เดี๋ยวถ้าคลิปวิดีโอนี้คนชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมาทำต่อในเกมต่อไปนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ถ้ามีความเห็นอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ นี่เป็นแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะครับ อาจจะมีฉากจบแบบอื่นที่ถูกตีความออกมา ยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ